สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมปลาในตู้นะครับ และจะมาแนะนำด้วยว่าปลาแต่ละตัวซื้อมากี่บาทนะครับ ปลาออสการ์ตัวดำตัวใหญ่นี้นะครับ ตัวละร้อยครับ ซื้อมาจากตลาดขายปลานะครับ ตัวเล็กนั้นไม่รู้ครับซื้อมาตัวเล็กๆเลย ตัวละยี่สิบกว่าบาทมั้งครับ ตัวสีขาวทั้งสองตัวเลยครับ ปลาซักเกอร์ก็ตัวละ เอ่อ ซักเกอร์เผือก ไม่ยี่สิบก็สิบห้านี่แหละครับ จำไม่ค่อยได้ แรดเผือกพวกนี้นะครับ ซื้อมาเป็นถุงนะครับ ห้าสิบตัวเท่าไหร่ เอ่อ ไม่รู้นะครับ ลืมไปแล้วนานแล้ว ตกตัวละบาท ตัวตัวสองสามบาทนี่แหละครับ ส่วนปลาชะโอน หรือปลาเสื่อมปลาเสียมบ้านผมนะครับ หาฟรีครับ ตามแม่น้ำนะครับ ปลาขะแยงก็เหมือนกันนะครับ ฟรีครับ หาเอาตามแม่น้ำครับ กระหู้นะครับ ซื้อมาตัวละบาทห้าสิบนะครับ ปล่อยลงสระนะครับ ปลากาตัวนี้ตัวละยี่สิบหรือสิบห้าบาทนี่แหละครับ ซื้อมาตัวเล็กๆนะครับ เลดเทลข้างในนี้นะครับ ซื้อมาตัวละยี่สิบ ยี่สิบห้านะครับ ในนี้ก็จะมีปลากดคังนะครับ ซื้อเป็นถุงนะครับ ตกตัวละห้าบาทนี่แหละครับ ปลาดุกเผือกนะครับ ตัวละห้าบาทเหมือนกันครับ ซื้อมาตัวเล็กๆนะครับ นี่นะครับปลาดุกเผือก ปลากดคังนะครับ มีปลากดหินด้วยนะครับ ปลากดหินก็ได้ฟรีครับ หาเอาตามแม่น้ำนะครับ ตามธรรมชาติ ซักเกอร์ดำตัวใหญ่ก็ตัวละห้าเหมือนกันนะครับ ซื้อมาตั้งแต่เล็กๆเลย แรดดำเหมือนกันครับ ตัวละบาทห้าสิบหรือเท่าไหร่นี่นะครับ ซื้อมาเป็นถุงเอาปล่อยลงสระนะครับ แต่นี่ใหญ่ ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็หูนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ